เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้เรามาที่บ้านเขว้าตำบลโนนยออำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาเพื่อมามอบของให้กับ โยมทางนี้ เออ ทางนี้เนาะ อันนี้นี่ให้ให้เดี๋ยวดูก่อน คุณโยมโยม เดี๋ยวดูถามก่อน โยมแม่โยมยาย ชื่ออะไรโยมยายนี่ชื่ออะไร
ชื่อทิม
โยมแม่ทิม
จ้ะ
โยมยายทิมนามสกุลอะไร
นามสกุลเสียดี
เสือดีเนาะอายุเก้าสิบปี
จ้ะ
เอออยู่กับใครอยู่กับกี่คนนี่อยู่บ้านนี่
อยู่กับลูกสาวคนหน่อย
ลูกอยู่กับลูกสาวคนน้อยดูแลเนาะอายุเก้าสิบแล้วตอนนี้ลูกสาวไม่อยู่เนาะ
จ้ะ จ้ะไปโรงพัก
อยู่คนเดียวเนาะ
จ้ะ
เออเป็นลูกสาวเป็นรถพักเนาะ
จ้ะ
เออวันนี้พระอาจารย์มามอบของเอ่อให้กับผู้สูงอายุ อันนี้โยมยายนี่มองเห็นไหม
ไม่เห็นแล้วคุณเจ้า
ไม่เห็นไม่เห็นแล้วเนาะเก้าสิบแล้วอืม
ไม่เห็นแล้ว
ได้เงินได้เงินได้คนแก่พันหนึ่งแล้วเนาะ
ไม่ได้เลยคุณเจ้า
อ่ะไม่ได้เลยนะ
จ้ะ
เอ
ให้แต่แปดร้อยแปดร้อย
อ ยังไม่ได้พันหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เออเอาวันนี้พระหลวงวันนี้พระอาจารย์มามอบของให้เนาะโยมยายโยมยายก็จะมาอีกตอนนี้ วันนี้ลูกสาวไม่อยู่พอดีตอนเช้าพระอาจารย์เข้ามาแล้วแต่ว่าก็คงจะมาสายหน่อยทีนี้ก็เลยลูกสาวก็เลยเป็นรถผัก นะคุณโยมนะ
ตอนเช้าเลยกี่มาเลย
จ้า ก็ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวเนาะ
จ้ะ
อ่าก็อยู่คนเดียว อ่าแล้วก็มีลูกสาวคนเล็กดูแลอยู่อายุคุณยายนี่อายุเก้าสิบปี อ่าตามองไม่เห็นก็คือประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือบอด มองเห็นสักสิบเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นวันนี้พระอาจารย์มามอบของเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็ปัจจัยโยมยาย
จ้ะ จ้ะ
โยมยายขยับมาอีกนะมารับปัจจัยนี่ตรงนี้หนึ่งพันบาทอ่ะ
จ้ะ
ขยับมาอีกหน่อยอ่ะ อืมนะ สาธุเนาะ อนุโมทนาสาธุแล้วก็ท่านที่ได้รับฟังก็ขอเจริญพรอนุโมทนาบุญร่วมกันนะ